สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L4018 มานำเสนอหนึ่งคันครับ <coughs> ตัวนี้ไม่ปี 61 ก็ 60 นะครับ ผมไม่ได้ดูทะเบียนมานะ มีผานหน้าใหม่ มีผานหลังให้ใหม่หนึ่งพวงนะครับ ตัวนี้ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับนะ 445,000 บาท ยังต่อรองได้ ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยนะครับ ให้ผานหลังใหม่ไปเลยหนึ่งพวงนะครับนะ เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่มีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้าคานโค้ง L4018 สตาร์ทแล้วลองขับดูครับ ครับติดง่ายครับ ไวครับไปเลย มีผานหลังใหม่ให้หนึ่งพวงนะ ท่านใดสนใจโทรมาคุยได้ครับ ผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ท่านใดมาไม่ได้ก็โอนมัดจำมา10,000 บาทรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินก็ได้นะครับนะ เป็นผาน6ใบ22ใหม่หนึ่งพวงครับตัวนี้ครับจะแถมให้ไปครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทครับ โอเคพอที่นี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ